สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสนะคะ วันนี้มาขลิบไร้เลือดตัดเส้นสองสลึงค่ะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วบางทีแบบว่าอวัยวะเพศของหนูอะค่ะ มันชอบตีบตรงปลายอะค่ะ บางทีการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการช่วยตัวเองเงี้ยมันพอเวลามันดึงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันชอบเป็นแผลอะค่ะ มันก็เลยเจ็บแล้ว บอกกับว่าถ้าขลิบมันก็สะอาดดูแลง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาขลิบ ตอนแรกก็กังวลนิดนึงค่ะ กลัวเจ็บอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะถ้ามีปัญหาก็ควรมาขลิบไม่ใช่ดีกับคนอื่นนะคะ สุดท้ายมันก็ดีกับตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าก็จะเป็นการดูแลรักษาหรือว่ากิจกรรมทางเพศอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็คืออย่าอายก็คือถ้ามีปัญหาหรือว่าถ้าแบบรักความสะอาดเนี่ยก็มาขลิบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าชาว LGBTQ ทุกท่านนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบหนูหรือว่าชอบในการรักความสะอาด กับอวัยวะเพศอย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ ดีมากเลยค่ะ